สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมากในแต่ละวันจำเป็นครับ เราต้องช่วยกัน ช่วยกันทำได้ไม่ยากครับทำ2อย่าง อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้2ชั้นจะเป็นอย่างดีครับ โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ทำเสมอครับ ไม่ว่าท่านจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ จำเป็นต้องทำนะครับ เพราะการระบาดเที่ยวนี้เป็นการระบาดอย่างไม่รู้ตัวไม่ทราบว่ามีใครเป็นบ้างนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่างครับทำให้มากที่สุดครับนะครับ จะช่วยกันได้ครับ มาดูครับ วันนี้นะครับเหตุการณ์รอบโลก มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ วันนี้ครับมีการแพร่ระบาด มากกว่า 400,000 คนต่อ 1 วันนะครับ ตัวเลขชักมากขึ้นนะครับ การแพร่ระบาดอันดับ 1 วันนี้ครับสหรัฐอเมริกาครับมีผู้ติดเชื้อต่อวันนะครับเป็นอันดับ 30,000 กว่าคนนะครับอันดับ 2 อิหร่านครับ 3 อินเดียตกอันดับที่ 3 นะครับ อินโดนีเซียครับอันดับที่ 4 ครับ อังกฤษอยู่อันดับที่ 5 ครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงสหรัฐอเมริกากลับมาเป็นอันดับ 1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในยุโรปครับยุโรปตะวันตกกำลังฟื้นตัวครับยกเว้นอังกฤษเท่านั้นนะครับ ฝรั่งเศสครับลดระดับไปเป็น 5,000 คนนะครับ แต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงระดับนี้ครับ แต่ตัวเลขกำลังจะสูงขึ้นนะครับ เยอรมันดีขึ้นมากครับ ยุโรปตะวันออกก็ดีขึ้นครับ เอเชียตะวันออกครับ ญี่ปุ่นมีปัญหาครับ ขณะมีการแข่งกีฬาโอลิมปิกยังมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เพิ่มขึ้นครับ เป็นระดับ 5,000 คนต่อวันนะครับ เกาหลีใต้คงระดับเดิมครับ ฮ่องกงระดับเดิมนะครับ ส่วนในอาเซียนครับยังแพร่ระบาดหนักอยู่นะครับ อินโดนีเซียครับระดับ 20,000 คนต่อวันนะครับยังสูงอยู่ ฟิลิปปินส์มาเลเซียไทยนะครับ ฟิลิปปินส์ดีกว่าเพื่อนครับ 6,000 กว่าคนต่อวันเท่านั้น ส่วนไทยครับ 15,000 คนต่อวัน มาเลเซีย 14,000 คนต่อวันครับ เมียนมาก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เที่ยวนี้ 4,000 คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ส่วนลาวกัมพูชาครับมีการแพร่ระบาดต่อเนื่อง ออสเตรเลียครับ มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้า ครับเที่ยวนี้100 กว่าคนต่อ1วันนะครับทำให้ล็อกดาวน์ต้องล็อกดาวน์ต่อนะครับนิวซีแลนด์ครับคุมได้เป็นอย่างดีครับทีนี้มาดูครับข่าวเด่นในวันนี้นะครับ COVID-19 ครับสายพันธุ์เดลต้านี่แหละครับทำให้ออสเตรเลียต้องเปลี่ยนแนวความคิดจากเดิม มีแนวความคิดว่าต้องเป็นโควิด zero นะครับคือโควิดเท่ากับ0ได้เปลี่ยนเป็นว่าต้องอาศัยอยู่กับโควิดนะครับแล้วก็ จะมีการฉีดวัคซีนเป็นหลักครับฉีดให้ครบก่อนนะครับจึงค่อยๆเปลี่ยนเป็นอยู่กับโควิดครับต่อมานะครับมาดูรายละเอียดต่อไปครับ วันนี้ครับทั้งโลกครับมีคนติดเชื้อนี้แล้ว195 ล้าน3แสนคนตายไปแล้ว4ล้าน1แสนคนนะครับการแพร่ระบาดกำลังเพิ่มขึ้นการตายก็กำลังเพิ่มขึ้นครับ มาดูการแพร่ระบาดของโลกครับอันดับแรกนะครับมาดูการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อครับคือ แสดงถึงการติดเชื้อของแต่ละประเทศซึ่งมีจำนวนมากหรือน้อยนะครับส่วนที่เป็นสีแดงเข้มครับในแผนที่สีแดงอันนี้นะครับ สีแดงเข้มมีการแพร่ระบาดมีการสะสมของผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากครับสีแดงอ่อนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยครับว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับทั้งเหนือและใต้มีสีแดงเข้มทั้งหมดนะครับแสดงว่ามีการแพร่ระบาด สะสมเป็นจำนวนมากนะครับส่วนยุโรปครับเช่นเดียวกันครับเป็นสีแดงเข้มแสดงว่ามีการสะสมเป็นจำนวนมากนะครับส่วนเอเชียแอฟริกาออสเตรเลียครับมีสีแดงอ่อนนะครับแสดงว่ามีการสะสมของผู้ติดเชื้อไม่มากนักนะครับแต่ก็สลับด้วยบางประเทศครับที่มีสีแดงเข้มเช่นอินเดียครับอิหร่านนะครับ อินโดนีเซีย นะครับประเทศเหล่านี้มีสีแดงเข้มครับแสดงว่ามีการสะสมของผู้ป่วยจำนวนมากนะครับ ในแอฟริกาก็มีแอฟริกาใต้ครับส่วนในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับไม่มีสีแดงเข้มเลยนะครับแสดงว่ามีการสะสมของผู้ติดเชื้อไม่มากนะครับ ทีนี้มาดูครับอีกภาพหนึ่งครับแผนที่สีเหลืองครับเป็นการแสดงการแพร่ระบาดในแต่ละวันภาพนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกวันครับจะเห็นว่าสีแดงเข้มนะครับเป็นการแสดงถึงมีการแพร่ระบาดแต่ละวันจำนวนมากสีแดงสีส้มครับแพร่ระบาดแต่ละวันปานกลางสีเหลืองแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยนะครับก็จะเห็นชัดเจนครับสหรัฐอเมริกาครับเดิมสีแดงเข้มค่อยๆเปลี่ยนเป็น สีเหลืองครับแต่วันนี้กลับเปลี่ยนกลับมาเป็นสีส้มแล้วเริ่มมีการระบาดมากขึ้นนะครับส่วนในยุโรปครับยังเป็นสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ครับมีสีส้มบ้างมีสีแดงบ้างนะครับสีส้มเช่นรัสเซียสีแดงเช่นอังกฤษครับสเปนครับนะครับ ส่วนเอเชียแอฟริกาและออสเตรเลียครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองก็สลับโดยสีแดงเข้มบ้างเช่นในแอฟริกาก็มีแอฟริกาใต้นะครับในเอเชียก็มีประเทศไทยนะครับมีอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับอิหร่านนะครับ ส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับเป็นสีเหลืองตลอดแสดงว่ามีการแพร่ระบาดแต่ละวันจำนวนไม่มากนะครับ ที่น่าสะดุดตาอีกประเทศหนึ่งคืออเมริกาใต้ครับ ยังมีสีแดงเข้มบางประเทศส่วนใหญ่เป็นสีส้มกับสีแดงนะครับแสดงว่าจะมีการแพร่ระบาดสีแดงเป็นจำนวนปานกลางและมากต่อเนื่องไปนะครับ ทั้งนี้ครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 447,900 กว่ารายทั่วโลกนะครับตัวเลขนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับมาดูต่อครับมาดู10ประเทศแรกของโลกที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับ ตัวเลขนี้ก็จะพอๆเป็นตัวที่บอกถึง แผนที่สีแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับอันดับ1ครับสหรัฐอเมริกาครับ35ล้าน2แสนคนอันดับ2อินเดียครับ31ล้าน4แสนคนอันดับ3บราซิลครับ19ล้าน7แสนคนนะครับจาก4ถึง10นี้ไม่ถึง10ล้านแต่ว่ามากกว่า1ล้านมาดูนะครับ4รัสเซียครับ6ล้าน1แสนคน5ฝรั่งเศส5ล้าน9แสนคน6อังกฤษ5ล้าน7แสนคน7ตุรกี5ล้าน6แสนคน8อาร์เจนตินา4ล้าน8แสนคน9โคลัมเบีย4ล้าน7แสนคน10สเปน4ล้าน3แสนคนครับ นะครับมาดูอีกภาพหนึ่งครับภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอทุกเวลาทุกวันนะครับภาพนี้ก็จะเข้าได้กับแผนที่สีเหลืองเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับอันดับที่1ครับ กลับมาแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับ1แล้ว ด้วยอัตรา 35,000 คนต่อวันครับอันดับ2ครับอิหร่านครับอิหร่านพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ ขึ้นมาสูงอย่างเร็วครับวันนี้ 31,000 คนต่อวันครับอินเดียครับตกอยู่อันดับที่3ครับนะครับลดลงไป 30,000 คนครับอันดับที่4ครับอินโดนีเซียอินโดนีเซียก็ถอยลงมาอันดับที่4แล้วนะครับ 20,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่5อังกฤษครับอังกฤษก็ตกลงมาอันดับ5นะครับเป็น 20,000 คนนะครับอันดับที่6ครับรัสเซียครับรัสเซียประมาณเดิมครับ 23,000 คนต่อวันครับอันดับที่7ครับสเปนครับสเปนมีเพิ่มขึ้นนะครับเที่ยวนี้ 20,000 คนต่อวัน8บราซิลครับบราซิลตกลงมากเลยครับอยู่อันดับที่8มีผู้ติดเชื้อน้อยในแต่ละวันเที่ยวนี้นะครับ 18,000 คนเท่านั้นนะครับอันดับที่9ตุรกีครับก็ขาลงนะครับ 16,000 คนอันดับที่10ครับเป็นประเทศไทยครับ มีการแพทย์ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อเพิ่ม 15,000 คนต่อวันเห็นไหมครับเราเริ่มเข้าสู่ระดับ 15,000 คนแล้วเราเริ่มเข้ามาสู่ระดับ1ใน10ของโลกแล้วนะครับมาดูกันต่อครับ เพราะฉะนั้นครับก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับนะครับทีนี้มาดูครับประเทศในเอเชียนะครับอันดับแรกเริ่มโดยอิสราเอลก่อนเพื่อนเลยนะครับอิสราเอลจะเห็นว่า ได้คุมการระบาดดีแล้วจนเป็นศูนย์แล้วนะครับขณะนี้ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาจากการมีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าครับวันนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 2,000 คนต่อวันแล้วแต่จะไม่มากเป็นหมื่นแล้วเพราะว่ามีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับจีนครับจีนมีการแพร่ระบาดบ้างในบางเมืองในประเทศจีนครับวันนี้มีการแพร่ระบาดถึง76คนต่อ1วันนะครับ อันดับต่อไปนะครับเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับญี่ปุ่นไม่ดีครับกับมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในเที่ยวนี้ครับ 5,000 คนต่อวันครับเกาหลีใต้คงเดิมครับ 1,000 คนต่อวันนะครับฮ่องกงครับดีขึ้นมากเลยครับวันนี้ไม่มีการแพร่ระบาดในฮ่องกงเลยนะครับ ส่วนอาเซียนครับอาเซียนหนักสาหัสครับนะครับอันดับแรกครับอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเที่ยวนี้ 28,000 คน1วันตัวเลขวันนี้ลดลงมานะครับแต่ว่ายังติดอันดับสูงในโลกนี้อยู่ครับ ฟิลิปปินส์ มาเลเซียไทยนะครับ3ชาตินี้ฟิลิปปินส์อ่อนสุดครับเบาสุดนะครับ 6,000 คนต่อ1วันครับนะครับ มาหนักที่มาเลเซียและไทยครับไทย 15,000 คนต่อ1วันมาเลเซีย 14,000 คนต่อ1วันนะครับขณะที่ไทยกับมาเลเซียมาใกล้เคียงกันสูสีกันนะครับ เมียนมาครับเมียนมากับแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยวันนี้เป็นหลักพัน 4,600 กว่าคนต่อ1วันครับนะครับส่วนสิงคโปร์ครับสิงคโปร์มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้เป็นหลักร้อย 135 คนต่อวันครับนะครับมาดูต่อไปเวียดนามครับเวียดนามก็ไม่เบาครับแพร่ระบาดมากขึ้นเช่นเดียวกันวันนี้ถึง 7,800 คนต่อ1วันนะครับ ลาวกัมพูชาครับจะมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ลาวก็ประมาณ200คนต่อวันนะครับกัมพูชาก็ประมาณ800ที่นี่เหลือ700คนต่อวันครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับออสเตรเลียวันนี้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นจากสายพันธุ์เดลต้าครับเป็นหลักร้อยครับวันนี้165คนต่อวันนะครับนิวซีแลนด์ครับวันนี้คุมได้ดีครับเหลือเพียง1คนเท่านั้นนะครับส่วนไต้หวันครับจะมีการแพร่ระบาดวันนี้ลดลงไปแล้วนะครับเหลือเพียง11คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับการเปลี่ยนแปลงของโลกเปลี่ยนตลอดเวลานะครับมาหนักที่อาเซียนนะครับมาดูต่อครับข่าวเด่นในวันนี้ครับ สายพันธุ์ COVID-19 สายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าเนี่ยครับทำให้ออสเตรเลียต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ซึ่งเดิมเขาพยายามคิดว่าทำให้ COVID-19 เป็นศูนย์ครับในประเทศคือไม่มี COVID-19 แต่ขณะนี้กำลังจะเปลี่ยนครับกำลังจะเปลี่ยนว่ามีได้โดยต้องอยู่ร่วมกันกับ COVID-19 นะครับก็จะเหมือนกับไข้หวัดครับนะครับเพราะฉะนั้นครับแต่กว่าจะมีได้นะครับต้องฉีดวัคซีนให้เต็มที่กับประชากรซะก่อนนะครับจากนั้นจึงค่อยๆผ่อนคลายมาตรการต่างๆครับจึงจะใช้วิธีอยู่กับ COVID-19 ซึ่งเป็นโรคประจำกันต่อไปนะครับในที่สุดครับนะครับ คือในการระบาดของ COVID-19 ช่วงแรกๆนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับออสเตรเลียครับจัดว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหา COVID-19 เหมือนกับประเทศไทยนะครับแต่ดีกว่าประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นทวีปและเป็นเกาะด้วยนะครับจึงทำให้เกิดการปิดประเทศได้ง่ายนะครับ จำกัดคนเข้าเมืองได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเขาก็จึงจำกัดคนเข้าเมืองครับเป็นคนออสเตรเลียเท่านั้นเหมือนเมืองไทยที่ทำอยู่ในเวลานี้นะครับก็จะมีคนนิวซีแลนด์เข้ามาได้บ้างนะครับโดยคนที่เดินทางจากต่างประเทศกลับมาก็ต้องมากักตัว14วันเหมือนกับประเทศไทยครับแต่กักตัวในโรงแรมครับนะครับแต่ก็เนื่องจากการกักตัวในโรงแรมนี่มีการหลุดรอดไปได้บ้างนะครับเมื่อมีการระบาดแต่ละครั้งครับออสเตรเลียก็ทำการล็อกดาวน์นะครับร่วมกับการสอบสวนโรคกับการตรวจไวรัสนะครับเพื่อแยกคนติดเชื้อออกมานะครับทำเช่นนี้เรื่อยมาครับล็อกดาวน์จะใช้เวลาไม่นานวิธีการล็อกดาวน์ก็คล้ายๆกับจีนครับดำเนินการล็อกดาวน์แล้วก็จับคนที่เป็นโรคมาตรวจเชื้อนะครับ มาตรการเช่นนี้ครับทำให้ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศต้นๆที่ได้รับการยกย่องในการจัดการ COVID-19 เป็นอย่างดีนะครับ ออสเตรเลียใช้นโยบาย Zero COVID นะครับคือโควิดเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ทำให้คนออสเตรเลียมีคนตายจากโควิดน้อยมากนะครับประชาชนก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยนะครับต่อมาครับจากการที่ออสเตรเลียกำลังจะเปิดประเทศในเวลานี้นะครับ ออสเตรเลียได้เปิดให้ชาวต่างประเทศชาวต่างชาติเช่นอังกฤษสหรัฐเข้าประเทศได้นะครับจนมีผู้ป่วย โควิดสายพันธุ์เดลต้าครับเล็ดลอดเข้ามาระบาดในนครซิดนีย์ในเวลานี้นะครับ การระบาดในซิดนีย์ครับทำให้เปลี่ยนวิธีคิดของออสเตรเลียใหม่นะครับ เพราะว่าเจ้าสายพันธุ์เดลต้านี่มันมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นเดิมถึง2เท่านะครับเพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์ถ้าไม่รีบล็อกดาวน์ไม่ทำเข้มข้น ไม่มีทางอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับการระบาดที่นครซิดนีย์เที่ยวนี้เนี่ยนะครับ การล็อกดาวน์ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเพราะมันระบาดอย่างรวดเร็วอย่างที่ได้ทราบแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันเร็วที่สุดในการสายพันธุ์ในจำนวนสายพันธุ์ต่างๆของ COVID-19 นะครับมันเร็วมากครับนะครับเพราะฉะนั้นมันแพร่ระบาดประมาณ 110% ของสายพันธุ์หูฮั่นดั้งเดิมและมากกว่าสายพันธุ์แอลฟาถึง 60% นะครับ ซึ่งแต่เดิมครับสายพันธุ์ดั้งเดิมเมื่อมีการระบาดนะครับเขาก็สามารถที่จะจัดการได้โดยล็อกดาวน์ไม่นานครับก็คุมอยู่นะครับแต่ครั้งนี้ครับการระบาดของสายพันธุ์เดลต้านะครับกระจายไปเมืองต่างหลายเมืองเช่นดาร์วินเพิร์ธและบริสเบนแต่เมืองเหล่านี้ครับ มีน้อยมีผู้ติดเชื้อน้อยใช้เวลาล็อกดาวน์ไม่นานก็คุมอยู่ครับนะครับ จึง ทำให้แตกต่างจากซิดนีย์เลยนะครับกรณีซิดนีย์ครับยังคุมไม่ได้จนกระทั่งบัดนี้นะครับเนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากและการแพร่ระบาดกระจายอย่างรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นถ้ากระจายไปแล้วล็อกดาวน์ทำได้ยากครับเพราะว่ามันแพร่ระบาดอย่างเร็วมากนะครับวิธีที่เคยใช้กับสายพันธุ์ดั้งเดิมจึงไม่ได้ผลครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ทางรัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งเป็นรัฐซึ่งมีเมืองซิดนีย์เป็นเมืองหลวงของรัฐนี้นะครับ ได้ทำการล็อกดาวน์ต่อเนื่องอีกนะครับขอล็อกดาวน์ต่ออีก1เดือนนะครับ แต่ก็ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องของเจ้าเดลต้านี้ครับไม่น้อยกว่า100คนต่อวันอย่างวันนี้ก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับ100กว่าคนครับนะครับ ทางออกของซิดนีย์ก็คือ Professor George McMilne นะครับเป็นจากภาควิชาคอมพิวเตอร์และวิศวกรซอฟต์แวร์จากมหาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลียครับเขาได้ทำแบบจำลองสถานการณ์ของ COVID-19 สายพันธุ์เดลต้านี่แหละนะครับแล้วก็วิเคราะห์เป็นข้อมูลออกมา ให้ความเห็นว่าจะต้องล็อกดาวน์อย่างหนักต่อไปครับจนกว่าจะฉีดวัคซีนได้มากกว่า 90% ของประชากรนะครับ และที่สำคัญคืออาจจะต้องให้เข็มที่ 3 ด้วยวัคซีน Pfizer ให้กับคนที่เคยฉีด astrazeneca มาครบ 2 เข็มแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเจ้า Pfizer นี้เนี่ยสามารถป้องกันการติดต่อจากสายพันธุ์เดลต้าได้ถึง 88% นะครับในขณะที่ astrazeneca ป้องกันการติดต่อนะครับได้เพียง 60% ครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำเช่นนี้ได้นะครับจึงจะหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ได้ครับนะครับซึ่งในออสเตรเลียก็มีวัคซีนอยู่2ตัวนี้ครับคือ Pfizer กับ astrazeneca นะครับ Pfizer ฉีดในคนอายุต่ำกว่า59ลงมา astrazeneca ฉีดในคนอายุ60กว่าขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับว่าการต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้านี้เนี่ยต้องมีวัคซีนเป็นหลักครับนะครับวิธีอื่นๆจะช่วยก็เป็นระดับลองไปนะครับและจะให้เร็วนะครับต้องเป็นวัคซีนที่ป้องกันการติดต่อได้นะครับเช่น mRNA วัคซีนครับนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับจึงออสเตรเลียจึงได้เปลี่ยนวิธีการล็อกดาวน์มาเป็น ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดครับนะครับติดตามมาต่อไปนะครับสรุปสถานการณ์ของโลกในวันนี้นะครับการระบาดมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งครับการมันมีเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการแพร่ระบาดต่อ1วันนะครับก็ตามมาด้วยอิหร่านอินเดียอินโดนีเซียและอังกฤษครับประเทศไทยครับมีการระบาดเพิ่มขึ้นมาอยู่อันดับที่10ของโลกนะครับญี่ปุ่นครับกลับมีการระบาดมากขึ้นนะครับในช่วง ที่แข่งขันกีฬาโอลิมปิกในเที่ยวนี้ครับซึ่งมีการระบาดมากกว่า 5,000 คนต่อ1วันครับ ออสเตรเลียครับได้เปลี่ยนแนวความคิดจากโควิดเป็นศูนย์นะครับหรือโควิด zero มาเป็นอยู่กับโควิดแต่จะค่อยๆเปลี่ยนครับไม่รวดเร็วเหมือนกับอังกฤษนะครับในขณะที่นครซิดนีย์ครับมีการระบาดมากกว่าครั้งก่อนๆและยังหยุดไม่ได้นะครับเพราะเจ้าสายพันธุ์เดลต้ามีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจึงต้องล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นร่วมกับการฉีดวัคซีนครับติดตามมาต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ขอบคุณครับสวัสดีครับ